สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับ Miss Indy Asia อีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามากินอาหารของประเทศอินโดนีเซียที่มาเก๊าค่ะ เดี๋ยวเรานัดเพื่อนบาหลีของเราไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกับเพื่อนเราเลยค่ะ Let's go ค่ะ บรรยากาศร้านค่ะ อันนี้เพื่อนของเราค่ะสาลี from บาหลี ซิปค่ะ Miss Indy Asia
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเมนูกันเลยนะคะ อ้าว อันนี้ก็เป็นข้าวเนาะ สไตล์บาหลี อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ไม่มีอะไร อ๋อ มีไก่ มีปลา มีปลาหมึกด้วย อันนี้ปลาอะไรอ่ะ สาลีปลาอะไรเนี่ย
What's that? Is a fish.
It's fried fish, right?
Fried, yes. Crispy and spicy.
โอเค มีภาษาอังกฤษด้วยแล้วก็ภาษาจีนเนาะ
Yes.
โอเค
อาหารก็คล้ายๆบ้านเรา
อาหารคล้ายๆ แต่ว่าดิฉันยังไม่เคยมากินเลยนะ ฉันอยู่มาหลายปีแล้วฉันก็ยังไม่เคยมากินนี่ครั้งแรกนะเนี่ย
อืม She is first time to try that, but it's similar for Thai too.
Yeah, it's first time for me. โอ้อาหารเขาเยอะเหมือนกันเนาะ อันนี้เหมือนเป่าเปียะบ้านเราเลยอะ
อืม
มีปลาราดพริกอันนี้อะไรไม่รู้ว่าเป็นเซต
ปอเปี๊ยะทอด Chicken
แล้วก็มีผัก อันนี้จะเป็นซุปเป็นแกง
Here is soup. Yeah. อืม แล้วก็
ว้าว This one is Indonesia or is a Bali?
Indonesian.
Indonesia food.
Indonesian is also drink for the juice.
ก็มีเครื่องดื่ม น้ำมะม่วง น้ำส้ม กาแฟ
You look like a for like a barbecue.
This one is barbecue.
Yes.
โอเค
This one for
Is this coffee?
Oh, okay. For hot tea. Drink. Hot drink.
อ๋อ ค่ะ เดี๋ยวเราสั่งอาหารแล้วก็เรากำลังรออาหารอยู่เนาะ วันนี้เรามีเพื่อน
ค่ะ เราก็ออเดอร์อาหารมากันแล้วนะคะ เยอะแยะเลยค่ะ เพราะว่าเรามีเพื่อนของเราจากบาหลีนะคะ ช่วยออเดอร์ไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ปลาทอด ปลานิลทอด เหมือนปลาทอดบ้านเรา อ้อมันมีน้ำพริกด้วยนะคะเนี่ยค่ะ เป็นน้ำพริก น้ำพริกแดงกับน้ำพริกเขียว ส่วนนี้จะเป็นปลาย่าง ปลาย่างซอส เหมือนของไทยอะเนาะ แต่ว่าเราต้องมาลองชิมรสชาติดู อันนี้ก็จะเป็น chicken steak บาหลี อินโดนีเซีย food ค่ะ Chicken steak
Sate.
Sate chicken sate ส่วนนี้จะเป็นเหมือนเป่าเปี๊ยะ เป่าเปี๊ยะinside have egg
And green leaf onion.
Green onion.
And this one,
This one is
Indonesian salad.
Indonesia salad.
Made with tofu.
มีเต้าหู้ มีผัก เต้าหู้ แล้วก็มีไลฟ์สไตล์อินโดนีเซียด้วยนะคะ ต้องเป็นสีแบบนี้ค่ะ สีม่วง Thank you.
This is the same.
This one not same.
No.
Not same.
This
วู้อันนี้อะไรคะ
What's that?
is gado gado.
Gado gado
Gado gado.
Gado
Mixed with the rice.
Rice and มีข้าว เป็นผัดหรือเปล่า
What is the lontong? Lontong.
ลองต่อ
Yeah.
We have to try.
This green bean ใช่ไหมนะ
And chicken
เหมือนไก่นึ่ง
เหมือนแกงไก่บ้านเราเลยอ่ะ
ไก่นึ่งไก่นึ่ง
ไก่นึ่งเหรอ
This is betutu.
บูตูตู for the steam, right? The chicken steam, right?
Yes.
ไก่นึ่งค่ะ
Chicken steam.
With the ingredients, spicy, have peanut.
มีถั่ว มีพริก เผ็ดเผ็ด spicy.
Very spicy.
Very spicy.
โอเค
And we have tempeh.
Tempe gembul.
Tempe gambul.
What inside?
Okay.
No, what?
Like a bean, right?
Powder rice.
Rice?
Powder rice they already
Oh, powder
powder rice. Yeah.
rice and fry,
And you have
something like that.
vegetable?
No, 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 no vegetable. Only the yellow bean.
อ๋อ
Yellow bean.
แล้วแป้งมันแล้วก็ yellow bean อันถั่วเหลืองอะค่ะ
ถั่วเหลือง
You need to try.
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตรับประทานก่อนนะคะ
This
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมนูของหวานของประเทศอินโดนีเซียนะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตรับประทานค่ะ
อัดเลย
Enjoy eat ค่ะ
Do you like this one normally?
Have to use เหรอ ไม่ use ส้อมเหรอ
No problem, can use that one in here.
But I need to open this one for you first.
Yes. Yes.
โอเค แอดมินช่วย
Yeah.
ค่ะ
ค่ะ อันนี้เรามากิน อันนี้ก่อนเลยนะคะ อันนี้ Have to put
ก่อนอื่นแอดมินต้องใส่ถุงก่อนค่ะ
จ้า Oh my god, oh my god, oh my god. I have to use the อันนี้ใช่ไหม
อืม
กินกับผักแก้ม
Mm,
อืม
Yeah.
อร่อย
Yeah.
วันนี้เป๊ะ
Mm,
อืมแจกกินพ่อกันเมื่อกินเมื่อตอนนี้พากันเมื่องั้น
Clean.
ไอ้พายไปมา to mix together
Make like this together. Which one you like? Have two kind of.
Two kind of sauce.
Yes.
อะไรนะ
เหมือนของบ้านเรา
ใช่ไหมเหมือนเนาะเหมือนของไทยอะค่ะ
หรือจิ้มแจ่ว
น้ำพริกเป็นไง น้ำพริกเหมือนบ้านเราปะ
อืมใช่ใช่แต่ถ้ากินทั่วทิพย์อ่ะ
น้ำซอสนี่
เดี๋ยวสีไข่
ขอกินปลา
อ่ะแอดมิน
เอาเลยค่ะ ไก่ใช่ไหมไก่นึ่ง
อืม
ไก่นึ่ง
มีแค่ภาษา
แอดมินเอามาโชว์กล้องให้ด้วยดิแอดมิน
หึ แล้วก็ถูก
Indy spicy.
Spicy yes เผ็ด อู้
เออ
เผ็ดมาก
เนี่ยเผ็ดมากมากไก่มาก
อร่อยค่ะ
ใช่อร่อย มันนึ่งจนแบบ
นึ่งจนเละเลย
นึ่งจนเปื่อย พอแล้วค่ะให้ฉันกินแต่ไก่เหรอคะแอดมิน
วันนี้ฉันจบได้เลยนี่จะถอดผ้าแล้วนะ
ให้ฉันกินอย่างอื่นโชว์ด้วยค่ะแอดมิน จะอิ่มไก่แล้วค่ะเนี่ย แอดมิน ทำงานดีนะเนี่ยวันนี้แอดมิน
ตกปลาแล้ว
This one.
อันนี้ปลาทอด
Already mixed together.
Yeah.
เดี๋ยวแอดมินจะบีปลาให้นะคะ
ปลาทอด น้ำพริก มันเป็นน้ำพริกสไตล์อินโดนีเซียนะคะ ต้องบีบมะนาวด้วยเหรอ
ใช่
ขอชิมน้ำพริก โอ้แค่นี้ก็เผ็ดแล้ว <laughs> น้ำพริกเขียวกับน้ำพริกแดง
แล้วบีบมะนาวใส่แล้ว
This one fresh.
เฟสเหรอสลัดไร
Yeah, fresh vegetable. But this one
อืม
ไม่มันมีกินเนาะ
น้ำพริกเหมือนน้ำพริกบ้านเราเลยอ่ะ เผ็ดๆขอเป็นปลานึ่งได้ไหมอ่ะเอ้ยอันนี้ปลาย่าง
Mm.
ปลาย่างซอสอันนี้ปลาย่างซอส ปลาย่างซอสค่ะ
Like Indy.
Which one?
Eat nih, eat chili.
มา กินเผ็ดเหมือนบ้านเราเลยอะ อะไรก็ให้กินกับพริกอ่ะ
I don't know <laughs> chili, I don't know.
อืม
Oh yeah.
ปลาทอด
Mix with this one also can.
เอ
If you like.
ออันนี้อะไรอะคะ
Yeah, that one.
What is this?
Same. This one inside, but this one mix with the powder.
อ๋อ เออมันเป็น
The yellow bean ค่ะ
Yellow bean.
ถั่ว
They make together. They
ถั่ว
This original tasty. But this one,
อุ๊ยน้ำพริกอร่อยเนาะ
Huh? Still have.
that dessert.
That is dessert.
Yeah.
Put here first.
You put that first. Yeah. เนี่ยกินกับเจียว
I give that one Indy.
อ๋อ wait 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 แล้วก็อันนี้มัน แป้งทอด
Yellow green bean เอ้ย yellow bean
yellow green bean คืออะไร
Yellow bean ตัวเหลือง
yellow bean ถั่วเหลืองทอด จิ้มกับน้ำพริกได้หรอ ได้เหรอแค่นะ
Can anything
Jangan.
เอาถุงมือบ่
บอก
บอ
เอาแบบรั่วๆไม่เอา
จับ กินอย่างนั้น
แล้วก็ ยังไม่ได้กินสลัดโชว์เลยคุณสลัด
Ada penampakan ini.
สลัด สลัด
ไทย
กาเลโด
สลัดอิน
สลัดอะไรเนี่ย มันเป็นอะไรนะเต้าหู้
Tofu
เต้าหู้ถั่ว สลัดอินโด
making with fresh vegetable.
อืม อร่อยอ่ะ
Fresh vegetable.
หอมถั่ว
Oh.
อืม
เดี๋ยวกินไก่นึ่งก่อนนะ ไก่นึ่งต้องจิ้มกับแจ่วค่ะ
หอมถั่ว
นี่พอดีกินคนเดียวไก่มืดหรอ
How about this one?
อ๋อ
This one is
Original they eat with the hand, right?
yes. This one is
สลัดออผัด เหมือนผัดเหรอ อะไรจูดี้
กระ
อะไรกระโดกกระโดก
ดูกระโดด
this one กระโดกกระโดก
อะไรวะกระโดดกระโดด
กระโดกกระโดกมันมีถั่วเป็นแป้งอ่ะ อ๋อ เป็นแป้งเหรอ
เหมือนก๋วยเตี๋ยวหลอด
powder เออ ใช่ใช่ใช่ก๋วยเตี๋ยวหลอดบ้านเรา same same Thai but Thai also
เนี่ย
อืม มีแป้งก๋วยเตี๋ยวหลอด แล้วข้าวนี่ ข้าวสีม่วง กินข้าวกับไก่ดูนะคะ ข้าวสีม่วง อืมก็อร่อยนะ
เพราะเขาให้กินกับข้าว
อืม ไก่กับข้าวค่ะ ไก่นึ่งเผ็ดมาก ไม่ลองสลัดสลัดอร่อยนะ
ตอนนี้ you try this one.
อืม มีข้าวเกรียบด้วยนะคะ Same Thai อ่ะ eat spicy อ่ะ
Yeah.
Thai restaurant also.
Mm-hmm.
If we go to Thai restaurant, right,
Mm.
we tell them it's
Why do you?
spicy Thai people. เขาบอกว่าให้กินมือ
กินมันจะเริ่มต้นแล้วนะ
มันถึงจะได้รสชาติแบบอินโด
ตอนนี้ แต่ว่าถุงมือบ่อยู่หรอก
นะเมื่อกี้ยังเห็นแอดมินใส่ถุงมืออยู่เลย
บ่อยู่หรอก บ่ถึง
อันนี้ค่ะเนื้อปลาจ้ำน้ำพริกอ่ะ จ้ำไปเลยจ้ะจ้ำแห้งๆเลยจ้ะ จ้ำก็ยังกินอยู่อยู่หน้าอยู่ทงแบงสัน น้ำพริกอินโดพะนะ
ถ้านาคาสิมาอีกกระบอกแล้วสิได้ขวดปลาแดกมานำ
อินโดนีเซียน้ำพริกค่ะ
เอาปลาแดกหวดไปหน่อยนึงนี่แม่นบักคักเลยเขาอยากที่พูดถึง
เผ็ด จัดจ้าน
จัดจ้านราชสวัสดิ์
Spicy very spicy.
What's that?
How to say อร่อยอร่อย
Enak.
Enak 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 Yummy yummy enak enak
好吃
อร่อยอร่อย 好吃好吃
โอ้โหเสก
โหโหโหเสก
แซ่บคักแซ่บแน่
อ่ะ
เอา
ไป
ต่อให้ไง
Enak banget.
อันนั้นบังงัด
This is estape. This is the banana lychee.
อ่ะ ค่ะ อันนี้ ของหวานเราก็มาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะเป็นกล้วยทอดชีส บ้านเราก็กล้วยทอดชีส
Banana.
Banana and cheese ค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น banana and chocolate เป็นกล้วยทอดกับ ช็อกโกแลตอะค่ะ
This fresh.
This is a fresh fruit.
Fresh food อันนี้คือ fresh food
Fresh fruit. S S
Fresh fruit.
S
Fresh fruit.
S buah.
แอดเยอะ
ภาษาไทยว่าอะไรคะ
ผลไม้ร่วม
ผลไม้รวมค่ะ
น้ำผลไม้ร่วม
เหมือนลอดช่องบ้านเราเลยอะ
เอาเหรอ
รสชาติเหมือนลอดช่องบ้านเรา
นั่นคือ
Es tape.
Estape what's mean?
Es tape.
What's have this one?
Es tape
Indo.
อินโดนีเซีย call
Yeah.
es
ตาเป
Tape.
tape. What inside like มันเหมือนข้าวดำอ่ะ
ข้าวเหนียวดับ
ข้าวเหนียวดำบ้านเฮานะ
Right, Pascal.
มันเหมือนข้าวหมักเลยอ่ะ มันจะเมาหรือเปล่า เหมือนข้าวหมักอ่ะ
เหรอ
เหมือนข้าวหมักบ้านเราข้าวหมักว่าอะไร
บ่เมาดอกขนาดกินไว้เป็นขวดยังบ่เมาอ๋อ
Right,
ไม่ข้าวหมักบ้านเราว่าอะไร
right.
เขาอย่าง
อ่ะที่เป็นขาวๆอ่ะ ที่เราหมักข้าวแล้วมันเมาอ่ะ เหมือนเหล้าขาวอ่ะ
เออรู้ละลืม
เนี่ยอันนี้มันเป็นข้าวดำข้าวหมัก
ลืมชื่อว่าอะไรอ่ะ
เนี่ยค่ะ
สาโท
Yes
เว้ย
Sato
เหยียดขังเหยียดแน่ไว้ มันเมาบอก
I will drunk.
ดูเนี่ย
I will drunk เห็นไหมมันตอบ yes แสดงว่ามันใช่เขาหมักบ้านเราสาโทแน่เลยพี่ โอ้ย
แต่อันนี้อร่อย
My friend จะ give me drunk in Indonesia shop ละ มาเดี๋ยวจะมาลองกินอันนี้นะคะ
Ini jangan
ของหวานค่ะ อันนี้คือกล้วยทอดช็อกโกแลต
ราดช็อกโกแลต
No, no, no. I oh yeah.
Nih, that's the knife.
哎，这个好吃，好喝，
好喝เหรอ
好喝
好吃
好吃。
โออิชิ
这个好
อ่ะบาหลีอะไรนะ
Enak.
Enak อร่อย Yummy อ่ะ กินดูบ้าง
โอ้ เดี๋ยวเอาปลาไปปล่อยกัน
หอม banana มากเลยอ่ะ หอมช็อกโกแลตด้วย
เดี๋ยวซ้ำอันนี้คือยังไง can swap
ค่ะ ต่อไปอันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะแอดมิน
อันนี้กล้วยน่ากิน
อันนี้กล้วยชีส กล้วยทอดชีส เขาบอกว่ามันเป็นชีสจะมาลองนะคะ
Mika.
Banana cheese
Mika, the new one. Eh.
โอ้สาโทษเลยว่ะ
เห็นไหม Banana cheese
นี่แหละ นี่คือ original เหล่าโทครับ กินแล้วแบบว่าคุณกลับบ้านนี่สิสะเงาะสะแงะเลยนะเนี่ย แต่ว่ามันแซ่บ
Banana cheese dessert อินโดนีเซีย ลองกินดูนะคะ มันชีสเยอะมากเลยอ่ะเขากินกับสาโทใช่ไหม
อืม บ่หูเหมือนกัน
อร่อย
หลังจากที่เรากินของหวานไปแล้ว เราก็จะต่อด้วยของคาวอีก
Yummy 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 โอเคนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปกินสาโทก่อนนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Miss Indy Asia ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชม See you next video.
บาย
Thank you for watching ค่ะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ FC ทุกท่านนะคะ ที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Miss Indy นะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดมานะคะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ See you ค่ะ
มันหลังการด่าดำมุนอุ่ยปุยสู้บานี้อ้าตำจอกตำจอก
เมาแล้วค่ะ คือสั่งเหล้าโทมาให้ฉันกิน ฉันก็เมาแล้วค่ะคุณ
Indy Asia.
เราโทรมาค่ะ เราโทรมา
ฉีดฉีดมันคือตอนใหญ่หรือเปล่า